สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูก็ทักมาประมาณ อุ้ยสวยเลย
อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ย
อุ้ยแคปนะคะแคป
อุ้ยแคปค่ะแคป ทุกคนแคปไว้นะคะ
คุณครูไหมคะ
And don't you stop the music, get into it, won't you dance with me?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เรามาโรงเรียนวันที่2นะคะของโรงเรียนขอนแก่นวิทย์ วันนี้เรามาโรงเรียนแบบ onsite มาแบบคุกกี้วันนี้ก็วันขี้วันที่3นะคะ วันนี้ทุกคนรู้สึกไงบ้าง ไม่มีใครตอบเราเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองแพนกล้องไปสิคะว่าแบบว่าคนเยอะนะคะ
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
อุ้ยมุมนี้ก็สวยอยู่
ไม่ได้เลยมึง
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราเจอกันตอนที่เรียนเนาะ
เชฟพี่ออน
อุ้ย
พี่เจออนอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ว้าวอุ้ยใส่เสื้อกันหนาวเหมือนกูเลย
อุ้ยมึงทำไมไม่เอามา
เสื้อคู่อ่ะ
พี่เลออนที่เป็นคนดังใน TikTok ของเรียนเรา
เดี๋ยวเราจะขึ้น warp ให้นะคะ เดี๋ยวแจก warp ตรงนี้นะคะปิ้งนะคะ
ปัง เป็นจริงเป็นจัง
วันนี้คุณฟิล์มรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจที่ไม่ได้มาอยู่กับเพื่อนๆเพราะว่าปิดเทอมนานมาก
ไม่ได้เจอเพื่อนนานมากคิดถึงมากกลับมาถึงอ่ะเนาะอีกแล้ว
เหมือนกัน
ในเพื่อนเราก็มาครบแล้วนะคะ แล้วก็กำลังขึ้นห้องค่ะแต่ว่าวันนี้คุณไอไม่มาค่ะ เพราะว่าคุณไอเรียนออนไลน์บ้านน้ำท่วมต้องขี่เรือออกมา
ออกมาจากบ้าน
อุ้ย
อุ้ยสวย
แสงอ่ะ
อุ้ยสวยเลย
อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ย
อุ้ยแคปนะคะแคป
อุ้ยแคปค่ะแคป ทุกคนแคปไว้นะคะ สวยค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจังเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมาก
อีกแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ คุณก๊อฟค่ะ ตอนนี้ก็8 โมงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เข้าแถวเลย งงมาก
ใช่ค่ะ
แต่เราไปเข้าห้องกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเจอกันในห้องค่ะ
เนี่ย ใจแล้ว นี่เราก็ต้องกำลังไปซื้อน้ำนะคะ ก็คือกลายเป็นกิจวัตรประจำวันในการมาโรงเรียนของเราแล้ว
ประสงค์ไม่ได้แบบซื้อน้ำหรืออะไรนะคะก็คือการ
ก็คือไปดูผู้ชาย
ดูผู้ชายค่ะ
เราไปดูผู้ชายละ
เขาจะคิดว่าเราแปลกไหมคะ ถือกล้องเดินรอบโรงเรียนอย่างเงี้ย
แปลกค่ะ เรามันแปลก
คือมันตลกมากเลยนะคะ
ก็คือเราเด่นนะไม่มีใครทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขึ้นม.3เทอม2แล้วนะจ๊ะ
ครับผม
คุณน่ะ ตั้งใจเรียนขึ้น
ครับ
ดีมาก
จะพยายาม
จะพยายามให้เกรดให้ได้เด้อ2.00
จะพยายามครับ
ได้อยู่หรอกได้อยู่หรอก เชื่ออยู่เนี่ย โอเคจ้า
ขอบคุณครับ เมื่อกี้ก็พบปะครูนิดหน่อยนะคะ เป็นครูสมัยม.2 ค่ะ ก็ท้าทายนะคะ เป็นเด็กที่ดี โอ้ยไปชวนกันโรงเรียนอ่ะอุ้ยอีกกล้องนึงเราไม่ต้องถ่ายที่เสิร์ช
สวัสดีค่ะ
โอ้ลืมค่ะลืม
โอ้ยโควิด
ก็คือต้อง
อุ้ยเราทำผิดพลาดนะคะทุกคนทุกคนอย่าดราม่านะคะ อย่าดราม่านะคะ
อย่าดราม่านะคะ
อย่าทัวร์ลงนะคะพอดีเราแบบว่าลืมตัวนิดหน่อย
รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
เออพอดีรู้เท่าไม่ถึงการ
น่ารักมากเลย น่ารักนะคะ ว้าวนะคะ สุดยอดไปเลยนะคะ โรงเรียนเรานี่มันดีโรงเรียนอาคารอันนี้คืออาคาร7นะคะนี่ค่ะอาคาร7แล้วก็นี่คืออาคาร10ค่ะ แล้วก็โรงอาหารของเราค่ะ ก็คือตึก EP ของเรานั่นเอง ใช่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งกินน้ำสี่เอาสี่ขวดค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เข้าได้นะคะนักปิก5 บาท 10 บาทก็เข้าได้
จ่ายห้ามโชว์
ไม่เราคิดไม่แพงนะคะ ถ้าแบบจ่ายทีหลังเราก็ไม่ติดนะคะ
คือคนคิดว่าเราแปลก
ตอนนี้เราโกเขินกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวโดนดราม่านะคะเดี๋ยวโดนดราม่านะคะ อุ้ยใจจังเลยค่ะ จังหวัดนะคะมีโรงเรียนเราเปิดโรงเรียนเดียวนะคะ แล้วก็
ใช่
คือกยากับแก่นนครก็คือปิดคือเรียนออนไลน์กัน2อาทิตย์นะคะ แต่ว่าเราก็แบบสลับมา เพราะว่าเราได้วัคซีนครบ
แล้ว
ครบแล้ว2เข็มค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือโรงเรียนเราอ่ะมันจะ
I'm a Pfizer girl in a COVID world
ก็คือโรงเรียนเราอ่ะมันจะดีตรงที่มันจะมีใบอ่ะให้นักเรียนว่า
มีใบไหม
ต้องการอ่ะจะเรียนที่บ้านเรียนอะไรที่บ้านหรือจะเรียนโรงเรียนได้ใช่ก็คือสมมติว่ามึงอ่ะวันที่ละมึงต้องวางวันเนี้ยแต่มึงอ่ะอยากเรียนอะไรที่บ้านมึงก็เอาใบอ่ะมายื่นให้โรงเรียน
ใช่แล้ว
มึงก็สามารถเรียนที่บ้านได้
เราสามารถเลือกได้ค่ะ คือจะโรงเรียนไม่ได้บังคับให้ความแบบมึงดูทางการว่าไอ้เหี้ย ก็คือโรงเรียนไม่ได้บังคับให้เราเรียนนะคะใช่เลือกได้ใช่ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่อาคาร2เพื่อไปเรียนคณิตศาสตร์ใช่คาบแรกค่ะคาบแรก
วันนี้ก็เป็นเวลา 8:39 นะคะ
โอ้โหเราเรียนมา9 นาทีแล้ว
เราเลทมา 9 นาทีแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก
อุ๊ยคุณครูมนตรีนะคะ
หมอมันชน
เออมันชน
สวัสดีค่ะ
ตอนลุ้นนะคะว่าเรามาช้าเราจะโดนจานดุไหมนะคะ นี่เรากำลังเข้าห้องนะคะ
นี้เราก็เสร็จคาบที่3แล้วนะคะ
เสร็จคาบ3แล้วค่ะเราไปกินข้าวนะคะ
กินแล้วหน้ามีกรอบอ่ะ คิดถึงไม่ได้กินเลย เรากำลังเดินไปโรงอาหารนะคะ นี่ก็อยู่หน้าอาคาร7นี่ ร้อนมาก โอเค งานตีหนึ่ง มึงน้องมาหนึ่งอ่ะน้องมาหนึ่งอ่ะ
ดังมากเลย
เราก็ถึงโรงอาหารแล้วนะคะ
จองแล้วนะคะ
อะไรกูได้ก่อนกูจองก่อน ถึงโรงอาหารแล้ว กินแล้วหน้ากัน
ตาตาตาลีลาลีลา ด่านหน้ามีเกาะค่ะ
นะคะซื้ออะไรคะนี่มะม่วงค่ะมะม่วงอร่อยมากอร่อยมากเลยที่สุดอันนี้ที่สุด
จริงเหรอคะ
อุ้ย
มะม่วงแช่น้ำปลา
นะ ของหนูเอาแคนตาลูปหนึ่งค่ะ ออกจากโรงอาหารแล้ว
อันนี้คือ เป็นแบบ อะไรวะ
ก็คือเพื่อนต่างห้องใครนะคะ
เราเป็นคนเป็นนี่เนาะแก
มุกตำเสาหนึ่งตำเสาตำเสาแต่
โอ้ยพอได้เลย
ลงก่อนอ่ะ
หนังค่อนอ่ะ อันนั้นมัน
คุณครูไม่เข้า
ไม่เข้าหรอ
ไม่รู้ไม่คุณครูยังไม่มา ไม่นางอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งเอามา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็นะคะวันนี้เราคิดว่าแบบจะไม่ได้มาเรียนแล้วเพราะเมื่อวานนี้มีของว่าเรียนผิดเราผิดเลย ไม่ต้องเสียเลยว่าไม่มาเรียน
บ๊ายบาย